นะครับ แล้วก็ฉับ กิ่งไผ่ ไว้ เดี๋ยวติดตามผลงานผักบุ้งนะครับ กำลังขึ้นครับตอนนี้ ประมาณนี้นะครับ โอเคครับผม คะน้ากำลังแตกนะครับ เดี๋ยวค่อย ได้ถาด บล็อกเก่ามานะครับ ที่เหลือใช้ ของเขาก็ทิ้งแล้วนะครับก็จะเอามา ทำให้มีประโยชน์กับตัวเรานะครับ ก็ประมาณนี้ครับผมเดี๋ยว ลุย ใส่ปุ๋ยมันต่อเพิ่งเลิกงานนะครับไปแวะรดน้ำซะหน่อย นะครับ กำลังขึ้นนะครับผักบุ้งเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวจะเอา ต้นหอมมาลง ก็ประมาณนี้ครับผม สวัสดียามเช้านะครับ อันนี้ไม่รู้จะรอดหรือเปล่าไอเอามาตนา ครับผม